พี่ตรง
ครับ
ทำไมบดหล่อกว่าพี่อะ
ใครบอกโบ๊ท
แม่บอก
<laughs>
แต่แต่บดหล่อกว่าพี่จริงนะคือแบบเออคนเราเลือกเกิดไม่ได้ไงพี่เข้าใจ คือแบบโบ๊ทก็เออ เหมือนสมรักคำสิงอะไรอย่างเงี้ย พี่ตรง
ครับ
ทำไมบดหล่อกว่าพี่อะ
ใครบอกโบ๊ท
แม่บอก
<laughs>
แต่แต่บดหล่อกว่าพี่จริงนะคือแบบเออคนเราเลือกเกิดไม่ได้ไงพี่เข้าใจ คือแบบโบ๊ทก็เออ เหมือนสมรักคำสิงอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ให้พี่ออก
คลิปนี้
YouTube แล้วเหรอ
หนูขอถ่ายกับน้องก่อน
ทุกคนครับ ทุกคนครับ เบสไม่ให้ผมออก
พี่ไม่
YouTube แล้วครับ
หนูขอถ่ายกับน้องก่อนไม่ใช่คลิปพี่ซะหน่อย
ไม่รู้ยังไม่รู้ใครเลี้ยง เอาวันทองต้องเลี้ยงสิครับ วันทอง
ขอบคุณนะครับ
เอ้ยฟังผมนี่เดี๋ยวยัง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 ไม่ confirm เดี๋ยวใครเลี้ยงก่อน